สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับ ในคลิปวันๆหาแต่เรื่องกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ เห็นแม่รู้แล้วแหละว่าวันนี้จะรีวิวอะไร เห็นหน้าปกก็รู้แล้ว แล้วก็เห็นรูปอะไรจริงๆอ่ะรู้แล้ว แต่จริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราจะมารีวิวคือ WARHAMMER โฟร์ตี้ เค ก่อนหน้านี้เรารีวิวเป็น Joy Toy Joy Toy มันคือ Action Figure คือมันจะขยับได้ทั้งตัวถูกไหมแล้วก็จะตัวใหญ่ แต่ทีเนี้ยพอ Warhammer ตัว โฟร์ตี้ เค จริงๆอ่ะบอกเลยนะตัวมันเท่านิ้วโป้งเนี่ยเออทีเนี้ย มันก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ซึ่งสเกลเล็กอ่ะมันจะประมาณความสูงประมาณเท่านิ้วโป้งนี่แหละแต่ทีเนี้ยอีตัวใหญ่เนี่ยอ่าอีตัวใหญ่เนี่ยก็จะสูงขึ้นมาตามลำดับอ่าตามสเกลมันนะเนาะ ก็ เราคงไม่พูดถึง skill ไม่พูดถึงอะไรเลยเพราะเอาพูดตรงๆซื้อมาทำสียังเล่นไม่เป็นเลยทำสีเสร็จก็เก็บไว้แต่ถ้าใครอยากซื้ออะไรแบบในชุดของ Warhammer เนี่ย เราจะมาพูดถึงเรื่องต่อเออเรื่องทำสีเรื่องเล่นเราอาจจะไม่เซียนแต่เราเซียนเรื่องต่อเราต่อมานานแล้วเราต่อนู่นต่อนี่ ไม่ได้ Warhammer อย่างเดียวอย่างอื่นเราก็เคยต่อมาก็เลยแบบถ้าคนอยากซื้อหรือว่ามือใหม่เพิ่งมาซื้อเล่นแล้วแบบจะให้แนะนำว่าต่อตรงไหนอะไรที่มันค่อนข้างแบบ ยากในการต่อตัวนี้เราจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี่ครับ Warhammer โฟร์ตี้ เค ตัวนี้เป็นพวกอาฝั่งของ Space Marine นะครับตัวนี้ชื่อว่า Redemptor Dreadnought Dreadnought เนี่ยมันจะเป็นชื่อเรียกของไอ้โลงศพเคลื่อนที่เนี่ยตัวนี้แหละโดยเจ้าโลงศพเคลื่อนที่เนี่ย Dreadnought เนี่ยอ่าตัว Redemptor อ่ามันเป็นตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ซึ่งตัวใหม่จะมีสามตัวมี Redemptor Brutalis แล้วก็ Balistus นะครับซึ่งถ้าใครเล่นเกม Space Marine สอง แล้วอยากได้ Dreadnought เห็นแบบโอ้โหพี่แม่งออกมาโคตรเท่แม่งเอาปืนยิงอัดปากอะไรอย่างเงี้ยมันคือตัวนี้แหละมันคือ Redemptor นะครับก็จริงๆเนี่ยถ้าเราซื้อเป็นกล่องแยกอะ part อาวุธมันพวกนี้มันจะเปลี่ยนได้นะครับมันจะมีอาวุธให้เปลี่ยนแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างอ่ะดูหน้ากล่องกันก่อนจริงๆเราประกอบไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับหน้ากล่องเป็นรูปรีอาตัว Redemptor นี่แหละครับมีตัวเดียวนะครับในกล่องนี้แล้วก็ มันจะมีบอกว่าเนี่ยมันจะเปิดอกได้นะข้างในก็เห็นเป็นโลงศพเพราะว่าจริงๆอ่ะตัว Dreadnought เองอ่ะ มันก็คือตัวของ Space Marine นี่แหละที่ แบบว่าโอ้โหเหลือแต่สมองกับหัวใจอย่างอื่นใช้การไม่ได้แล้วและเขาแบบเป็นคนเก่าคนแก่คนเก่งก็ถูกจับยัดไว้ในนี้แหละนะครับก็เลยเรียกว่าเป็น dreadnought เป็นโลงศพไอ้ตรงกลางเนี่ยก็คือเหมือนโลงศพแหละแล้วก็มีรูลูกตานี่คือรูลูกตาแล้วก็อ่ะอันนี้ให้โชว์ข้างๆให้ดูว่าจะมีตัวมือนะครับมือมือข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายจะเป็นปืนนะครับเป็นอ่ามือด้านขวาจะเป็นปืนมือซ้ายจะเป็นมือธรรมดานะครับเป็นมือกำหมัดอย่างนี้เป็นมือหมัดอย่างนี้โอเคก็ ถ้าใครสงสัยว่าข้างในอ่ะ เราไม่เคยซื้อมาก่อนอ่ะมันมาเป็นยังไงหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยอ่ะจริงๆอ่ะให้ดูได้เลยแผงมันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะแผงมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของคู่มือมาให้ ซึ่งคู่มือจะมาเป็นเล่มอย่างนี้ แล้วก็จะมีวิธีการต่อออกมานะครับ แล้วก็จะบอกว่าอาวุธเนี่ยใส่อะไรได้ใส่อ่ายังไงได้บ้างนะครับ จริงๆมันจะมีเรื่องของความแรงอะไรเท่าไหร่ จริงๆต้องไปดูใน Data Card มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นการ์ดออกมาหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูว่าถ้าใส่อันเนี้ยใส่ได้ไหมหรืออะไรไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยแน่นอนมันใส่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะมาดูตรงนี้กันนิดนึงครับ อันนี้มันเป็นแผงที่ตัดแล้วจะสังเกตว่ามันไม่ได้เหมือนกันดั้มนะครับ จอยมันใหญ่กว่าเยอะ อ่าเห็นป่ะจอยเนี่ยจอยมันใหญ่กว่าเยอะ ซึ่งถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยแนะนำว่าหาคีมมาตัดครับ หาคีมมาตัดเลยนะครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าโหพี่ตัดอย่างนี้แม่งก็โดนชิ้นงานติอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้ยังไม่ได้ตัดใช่ป่ะ ให้ตัดแบบตัดแบบเกินเกินไปอ่ะหรือว่าตัดทั้งแผงตรงนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ แล้วค่อยเอาเอาพวกมีด arc knife อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ ค่อยมาเก็บงานทีหลัง เพราะว่าเอาจริงๆ บางจุดแม่งติดแน่นมาก เราเอามีดแบบตัดแบบกันดั้มอ่ะไม่ได้นะที่เอามีดค่อยๆไปไล่ตัดกันดั้มอ่ะมันทำให้ต่อง่ายมากแล้วต้องพูดอย่างนี้เลยแล้วกัน เนี่ยจะเห็นได้ว่าพวกแผงเนี่ยแม่งแบบรอยตัดแบบสมบุกสมบันพอสมควร แล้วก็อย่างที่บอกครับ คือมันเปลี่ยน part ได้แล้วก็จะมี part เหลือหลายๆคนจะโม part ด้วยการที่ เอาพวกเนี้ยติดเป็นแม่เหล็ก แต่แอตโตเฉยๆแอตโตไม่อยากไม่ได้อยากโมเราอยากได้ตัวนี้นะครับ เราอยากได้ตามแบบในเกม Space Marine สองอ่าต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูเจ้าตัวของมันกันเลยดีกว่า นี่ครับผมคือหน้าตาของเจ้า Redemptor นะครับ Dreadnought Redemptor Dreadnought ครับ ถ้าเปรียบกับมือแอตโตจริงๆ มันจะตัวเล็กกว่าจอยทอยอีกนะ ขนาดนี้เป็นหุ่นตัวใหญ่ในเกมนะครับ ซึ่งถามว่าจอยทอยมันออกตัวนี้มาย่างออกมาแล้ว มันราคาก็สูงอยู่ประมาณ ห้าพัน ตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ก็ สำหรับตัวเนี้ย ขั้นอาเอาจุดที่มันพอจะขยับได้ก่อนแล้วกัน ก็จะมีแขนอ่ะมีแขนมีข้อแขนตรงนี้ตรงข้อศอกตรงนี้ แล้วก็จะมีแขนข้างนี้อ่ะขยับตรงนี้ได้นิดหน่อยนะครับ ขยับขึ้นลงได้นิดหน่อย แล้วก็จะมีในส่วนของแขนที่อ้าอ้าเข้าอ้าออกได้นิดนึง นะครับ อันนี้ก็เช่นกันอ้าเข้าอ้าออกได้นิดนึง แล้วก็จะมีฝาลงศพเปิดได้ จริงๆ ฝาล่างควรจะเปิดได้ แต่นี้ต้องบอกก่อนแอตโตต่อผิดนะครับ มันมีส่วนของการต่อผิดอยู่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค อันดับแรกครับ ตัวเนี้ยถ้าพูดถึงเรื่องการประกอบเนี่ย จริงๆ มันจะเป็นตัวต่อดิบสีเทาๆ อย่างที่เห็นไปในชุมชนที่เราลงไปนะครับ มันจะแยกมาก่อนจะทำสีเนี่ย มันจะแยกได้เป็นฝาแยกมาชิ้นหนึ่งจริงๆ ฝานี่ก็ถอดออกมาได้เลย แล้วก็แขนซ้ายแขนขวา body ก็คือส่วนตัว แล้วก็ส่วนขาจะเป็นคนละชิ้นกัน แปลว่า ก่อนที่คุณจะลงสีอ่ะ คุณสามารถลงสีแยกได้ทั้งหมดอ่ะห้าชิ้น แล้วก็เอาห้าชิ้นเนี่ยมาประกอบกันทีหลังก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นส่วนประกอบที่ที่มีทีหลัง อันดับแรกครับ ตัวเนี้ยความยากในการประกอบของมันเนี่ย ถ้าทุกคนประกอบไปเรื่อยๆเนี่ย ชิ้นแรกที่แอตโตมองว่าประกอบได้ยากเลยนะ ก็คือส่วนของขา อันนี้ต้องพูดกันไว้เลยว่าอย่างที่บอกครับ คือกูไม่ได้เก่งทำสี <laughs> กูไม่ได้เก่งเล่น กูเก่งการต่อ ไอ้ตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับหา อะไรมาหนึ่งอันอันนี้แล้วกันที่แกหูเนี่ยมาจิ้มไอ้ส่วนของตรงเนี้ยเห็นปะนี่นี่ตรงเนี้ย นะครับไอ้ตรงเนี้ย ในช่วงของขาเนี่ยมันทำยากเพราะว่าตอนแรกอ่ะมันไม่ให้หยอดกาวมันบอกอย่าเพิ่งหยอดกาวนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราเหมือนว่าเราต้องประกอบส่วนเอวตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ประกอบโครงขาขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอเราประกอบโครงขาทั้งซ้ายทั้งขวาเสร็จปุ๊บ เราก็ยังใช้มันไม่ได้เว้ยเราก็ยังติดมันไม่ได้จน เราต้องมั่นใจว่าเราจะติดมันในรูปแบบไหนรูปแบบหนึ่งแล้วพอเราติดมันเสร็จปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันติดกับช่วงนี้เป็นหลักแปลว่ารูตรงเนี้ยเราต้องเสียบและเข้ากาวให้มันด้วยตรงนี้เข้ายากมากครับแล้วก็รูตรงเนี้ยจริงๆมันมีจอยจอยมันอันนิดเดียวมันใช้ยากมากซึ่งตัวจอยมันเองอ่ะมัน มันไม่ได้ลึกขนาดว่าเสียบและเข้าเลยมันเหมือนว่าจับจับดูคำคำดูแล้วมันจะแบบกึกกักกึกกักเล็กๆนะครับไอ้ตรงเนี้ยส่วนเนี้ยตัวขาจะต่อยากพอเราต่อขาเสร็จปุ๊บมันจะให้เราต่อขาเนี่ยทีหลังให้ต่อส่วนของเท้าทีหลังเรียกว่าเท้าแล้วกันเนาะเท้าทีหลังซึ่งอีตัวเท้านี้ก็ปัญหาพอกันครับเพราะว่าถ้าจะเอาจริงๆเนี่ย เราต้องเอาขาข้างนึงอะถ้าเราจะให้มันยกขาคือเราต้องไปวัดระดับมันก่อนเลยหรือถ้าไม่ให้มันยกขาก็คือต้องเอาขาข้างหนึ่งอะแนบพื้นไปเลยซึ่งจะเห็นว่าขาซ้ายแอตโตะอ่าขาขวาสิขาขวาของคุณแอตโตตัวเนี้ยมันแนบพื้นนี่มันแนบพื้นหมดเลยเห็นปะมันจะแนบพื้นเราทำสีก็เกินๆเพราะเราขี้เกียจทำพื้นนะครับเลยไม่นี่แล้วทีเนี้ยขาเนี้ย มันจะไม่แนบพื้นมันจะยกนะครับพอยกเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องวางตำแหน่งของขามันเสร็จปุ๊บแล้วก็ ต้องปรับไอ้ตรงนี้จริงๆมันหมุนไม่ได้นะคือต้องเอาต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยวางแล้วก็ลองยกว่าขามันจะลอยในตำแหน่งประมาณไหนอ่าพอเรารู้สึกว่าโอเคต้องให้มันลอยในตำแหน่งประมาณเนี้ยเราค่อยติดกาวทีหลังซึ่งพูดตรงๆครับ มันเป็นอันนึงที่ทำยากมาก ในการต่อโมเดลตัวนี้เพราะว่าตัวขามันเองอ่ะมันจะไม่เท่ากันเห็นป่ะขาเนี้ยมันจะลอยมันจะมีรูลอยเห็นได้ชัดแต่ตัวนั้นน่ะมันจะไม่ลอยตรงเนี้ยขาเนี้ยจะมีความลอยความอะไรเงี้ยมันต้องลองต้องลองทาบวางและลอยไอ้ตรงเนี้ยจะต่อยากที่เอวถึงขาเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนนี้ทั้งหมดต่อยากหมดเลยนะครับแล้วก็ ส่วนต่อมาที่รู้สึกว่ายากอันนึงก็คือ เรื่องของ body เรื่องของ body เนี่ยจริงๆถ้าสังเกตจริงๆมันในตามรูปมันจะเปิดฝาล่างได้ใช่ไหมแต่แอตโตเปิดฝาล่างไม่ได้นะเพราะว่า แอตโตดันหุ่นไม่สุดครับแอตโตเลยหักทิ้งเลยหักทิ้งแล้วติดกาวให้ไปตรงนี้เลยซึ่งเอาจริงๆตรงเนี้ยมันต้องยุบลงไปอีกอ่ะตรงเนี้ยตรงตรงขอบตรงนี้มันต้องยุบลงไปใกล้ๆจะหลวดเลยแต่แอตโตอ่ะอ่าในคู่มือมันมองยากเราเลยแบบเอ้ย อย่างนั้นไม่ต้องกดแล้วกันก็อย่างนั้นกดประมาณเท่านี้มั้งอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ไงพอเราไม่รู้เสร็จปุ๊บเราก็กลายเป็นว่าเรากดไม่สุดตรงเนี้ยกลายเป็นว่ามันก็ลอยพอลอยเสร็จปุ๊บไอ้ฝาที่แทนที่จะเปิดปิดได้ตรงเนี้ยมันปิดสนิทกลายเป็นว่ามันก็ไม่สนิทแล้วเพราะว่าสุดท้ายคือมันจะเพเยอนิดนึงพอมันเพเยอนิดนึงเนี่ยเราก็เลยโอเคงั้นหักทิ้งเลยแล้วกันแล้วก็เอามาติดเป็นอย่างนี้มันจะได้เข้าล็อกมันเหมือนเดิมนะครับซึ่งมันยังเข้าล็อกมันได้อยู่เนาะ ทีนี้ อีกอันหนึ่งที่ลำบากมากครับต้องบอกเลยว่าลำบากมากพอเราทำสีอะไรเสร็จปุ๊บอีข้อแขนที่จะเข้าเนี่ยอีข้อแขนเนี่ยอีแขนซ้ายแขนขวาที่จะเข้าเนี่ย body กับแขนจะถูกแยกกันตอนแรกอ่ะมันจะเป็นจอยเหมือนเป็นจอยเป็นวงกลมแล้วมีรูปบวกอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราเข้าตามรูปอย่างเงี้ยมันเหมือนว่ามันจะขยับแขนขึ้นลงได้ซึ่งพยายามต่อแล้วพูดตรงๆว่าพยายามต่อแล้วนะครับในข้างในเนี้ย มันเอาเข้าไม่ได้ พอมันเอาเข้าไม่ได้เสร็จปุ๊บอะ กลายเป็นว่าเราต้องผ่ามันจากจากกลมๆแล้วมีขีดอย่างงี้ใช่ไหมเราต้องตัดไอ้เนี่ยออกให้เหลือแต่กลมๆเพื่อยัดเข้าไปแล้วเราก็เหมือนเดิมครับคือต้องหยอดกาวก็คือทำให้แขนนะเราคือเราต้องจัดท่าเสร็จปุ๊บแล้วก็หยอดกาวอัดไปเลยคือจบทำให้แขนมันอะขยับไม่ได้นะครับทำให้ตัวแขนมันก็ถูกล็อกตายไปในท่านี้เลยแต่เอาจริงๆก็ไม่คงไม่มีใครไปขยับแขนมันเล่นบ่อยๆหรอกนะครับคือโมโมเนี้ยมันไม่ใช่โมมันเป็นโมสะสมได้แต่มันไม่ใช่โมมาขยับแบบจอยทอยที่คุณจะขยับแม่งบ่อยๆอันเนี้ยมันจะให้ทำให้มันขยับได้นิดหน่อยก็พอพอเป็นจัดท่าจัดทางได้นะครับและให้สวยๆประมาณนึงนะซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำยากสำหรับเรื่องทำสีอะไรต่างๆบอกบอกตรงครับว่าก็แอตโตครูพักรักจำนะส่วนใหญ่แล้วก็ทำสีตามที่ชอบคือเราอยากได้ทับเป็นแบบ ultramarine เลยเราก็เลยทำสี ultramarine ครับจริงๆมันจะมีสีเป็นชุด starter สีของมันนะนะแล้วก็เป็นฝั่ง ultramarine ก็ซื้อชุดนั้นมาแล้วก็หลักๆเนี่ยสีจะมาจากนั้นหมดเว้นอ่า Mephiston Red สีแดงนี่แหละซึ่งตัว Mephiston Red อะแอตโตซื้อแยกมานะครับแล้วก็ทาลงนะครับไอตัวเนี้ยถ้าพูดคร่าวๆคือแอตโตลงสีเงินก่อนแล้วก็อ๋อมีอีกอันนึงที่ซื้อมา Nuln Oil ลงเฉดเป็น Nuln Oil ให้มันนะครับให้ดูแบบเป็นสีเครื่องจักรแล้วก็จะเลื่อนขึ้นเป็นสีน้ำเงินและหลังจากนั้นก็ค่อยๆแต่งขึ้นมาเรื่อยๆนะซึ่ง ตัวข้างหลังเนี่ยเราก็ไม่ได้ลง in detail เยอะขนาดนั้นนะครับเราก็ลงเท่าที่มันลงไหวเออต้องบอกก่อนว่าเราเราทำเท่าที่มันทำไหวนะคือ มันเล็กมากๆในระดับหนึ่งเหมือนกันในบางซอกบางซอยเนี่ยและสายตาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เราก็เลยแบบโอเคงั้นทำเท่าที่ทำไหวครับแล้วก็ปืนเนี่ยก็มาจากสีที่ให้มาในกล่องที่เป็น starter ของเซตสีนั่นแหละนะครับอ่ะตรงเนี้ยจะเห็นได้ว่าตัวของมันเนี่ยหลักๆถ้าใครอยาก อ่าเล่น Warhammer คือให้ตีไว้ก่อนเลยว่าคุณต้องทำสีครับอ่าคุณต้องทำสีนะพอพอคุณทำสีเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอน คุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องการทำสีความสนุกณตอนนี้ที่แอตโตรู้สึกสนุกก็คือหนึ่งการเก็บโมเดลแล้วก็สองคือการได้ต่อนะได้ต่อให้มันเป็นตัวขึ้นมาจริงๆแล้วก็สามคือการลงสีให้มันตอนนี้เราสนุกเออเราสนุกกับการเล่นประมาณนี้มากกว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะไปคือล่องแบบมีพอยครบก่อนนะนะเราจะขยับไปเล่นนะครับแล้วครับส่วนของการเล่นเนาะจริงๆซื้อมาไม่เคยเล่นเลยครับทำสีแล้วก็วางทิ้งไว้หน้าคอม ไว้ดูอย่างเดียวเลยนะครับก็ตรงนี้แหละที่ต่อยากนะครับใครซื้อมา dreadnought ทุกตัวเนี่ยโครงเว้นแขนจะเป็นโครงเดียวกันหมดซึ่ง body กับขาจะเป็นอันเดียวกันทุกตัวไม่ว่าจะเป็น Brutalis หรือ Ballistus ก็ตามมันจะเหมือน Redemptor ทุกตัวนะครับอันเนี้ยประกอบเหมือนกันหมดเลยจะผิดกันแค่อ่ะปืนตรงนี้จะเป็นปืนอื่นก็ว่ากันไปแต่ตัวแขนน่ะ มันจะผิดกันที่แขนเฉยๆว่าแขนจะเป็นยังไงของแต่ละตัวแต่สุดท้ายมันก็จะเข้าจอยเข้าอะไรใกล้ๆกันนะครับก็ให้ระวังเรื่องต่อขากับเรื่องต่อตรงเข้าแขนต่อขาเข้าแขนเข้าเท้าพวกเนี้ยพวกเนี้ยมีความยุ่งยากหรือถ้าคุณอยากโมให้มันโมฐานให้มันแบบมีความสูงต่ำอะไรคุณต้องวัดระดับให้กับตัวขามันดีๆว่าวางคุณจะวางในตำแหน่งแบบไหนหรืออะไรยังไงไม่งั้นตัวมันจะเอ็นเหมือนจะล้มอ่ะตัวมันทำเหมือนตัวมันจะล้มอ่ะเอออันเนี้ยจริงๆพอเราวางจริงอ่ะจะเห็นได้ว่าหลังมันก็จะเพเยอเหมือนกันนะไม่ใช่หลังมันไม่เพเยอนะหลังมันเพเยอขึ้นมานิดนึงแต่ว่าโอเคมันยังอยู่ในระนาบที่มันดูสวยมันไม่ได้แบบดูแย่จนเกินไปนะครับว่ามันอยู่ในระนาบที่เหมือนแบบเหมือนคนเดินก้มยิงอะไรประมาณเนี้ยเนาะ โอเคประมาณนี้ครับคือเรามาพูดเรื่องของการต่อเป็นหลักแล้วก็แน่นอนครับวันๆเราหาแต่เรื่องครับเอามารีวิวด้วยนะครับใครอยากได้ก็ลองกดเอาครับก็ต้องบอกก่อนว่า Warhammer มันเป็นเกมที่ค่อนข้างใช้งบประมาณระดับหนึ่งแล้วกันและใครอยากลองเล่นนะครับคือเกมมันสี่สิบปีแล้วใครอยากลองเล่นก็สามารถสนใจก็ลองหาที่เล่นกันได้ร้านเลินอะไรเล่นกันได้นะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าความเป็น manual แบบ miniature เป็นยังไงซึ่ง ถ้าใครลองแล้วชอบก็จะชอบเลยมันจะแบบคุณเคยเล่นอะไรทุกอย่างที่มันเป็น automatic แบบคอมพิวเตอร์มาแล้วอะทุกอย่างมันกลายเป็น manual ที่เราต้องสั่งและ command เองอะคุณจะรู้สึกได้ว่าความเล่นมันแตกต่างกันจริงๆนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็คงจะมีพวกนี้หรือไม่ก็เป็นจอยทอย มาลงคลิปวันๆหาแต่เรื่องอีกนะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปวันๆหาแต่เรื่องของเราด้วยวันนี้ไปละเจอกันนะครับคลิปต่างๆทางช่องเราวันนี้ไปละสวัสดีครับ